อีกงานหนึ่งผ้า พี วี ซี ลองฟองน้ำอย่างนี้นะครับมันเย็บได้ไหมนะครับ จริงพวกนี้งานพวกนี้นะครับเขาต้องมีตัว น้ำมันนะโอเคนะครับไปไปเลย let's go นะ ปึ๊บ นั่น พลิกปึ๊บนั่น เนี่ย ชึบชึบชึบ นะ ถามว่ามันเหมาะไหมมันก็ไม่ได้เหมาะครับเขาไม่ได้เกิดมางานพวก ประเภทอย่างนี้นะครับ แต่ถามว่าเขาเย็บได้ไหมก็เนี่ยอย่างที่เห็นกันนะครับ น่าจะหายสงสัยกันแล้วนะครับสำหรับมือใหม่สำหรับท่านไหนที่ ไม่เคยรู้จักแบรนด์จูกิหรือท่านไหนที่ไม่รู้จักจักรเย็บผ้าเลยนะครับวันนี้ผมก็ ทำให้ดูแล้วนะครับว่า มันจะคุ้มค่ากับเงินที่เราลงทุนไปหรือเปล่านะครับผมให้ทุกท่านไว้พิจารณานะครับขอบคุณครับ